พอเห็น
เห็นหมดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ มาจากสี่ห้าหมู่บ้านเลยค่ะ ค่ะ จ้า จ้า
ข้างหน้าให้เท่ากันเลยครับ
นี่นะคะ โอ้ย แบบนี้เราจะได้เห็นกันหมดเลยนะคะ เห็นกันหมดนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ
ไปจัดแถวจะเข้าตรงไหนแล้วทีนี้ เข้าครบแล้วเข้าไม่ได้แล้วนะ เนี่ย หัวแถวนี่ขึ้นมาสุดตรงนี้เลยครับ เออ เว้นว่างไว้ จับมือกันไว้ครับ สวยมากครับ สวยมากครับ มาครับ สายเข้าได้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เดี๋ยวมีอีกอยู่เนี่ย สามสี่คนเนี่ย มาเถอะแม่ คนถ่าแล้ว
สวยงามมากครับ อลังการ
ครับผมแล้วเนี่ย
เยอะ
ไม่เบียดกันนะคะ กางแขนนะคะ
นี่แหละ มันจะได้กางแขน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อไหว บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
เออสวยครับ สวยมากครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะครับ วันนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เพราะว่าจัดแถวได้ดีนะครับ เพราะว่า
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ คุณกาญจนาสังฉายนะครับ คุณสลาปัสริกาคุณวิทยานะครับ
ละทานผู้ฟังเอ้ย
คุณเซเว่นขันคำนะครับ คุณสนามหนึ่งเสนนะครับ คุณ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ
สวยงามคุณ ปะทิวนะครับ สวัสดีนะครับคุณสุนิตานะครับ
องค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์วานดอกวอนเอิญเทวดา
อะไรจากใกล้นะครับวันนี้นะจัดแถว นะครับ อย่าง
ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
นั่นเลยนะครับ จับมือกันสองข้างนะครับยื่นออกมานะครับแล้วก็
มาคู่พร้อมดอกทำกัน
ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแถวที่สวยงามแบบนี้นะครับ
ทานเอ
เกิดขึ้นมา
๋ย
นะครับ 95 นางรำนะครับ เต็มพื้นที่
เจ้าเอ๋ย
อลังการงานสร้างครับ นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่ให้ดูแลเรื่องนี้ให้นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยน้อมีนางลำดอกนางฟ้อนยอดเขาใส่ออกลีลา
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ แต่
คือภาษาผู้ไทยเฮา
นะครับได้กราบไหว้นะครับให้แล้วนะครับโดยที่
รัตนาผู้ลำรอง
กล่าวชื่อของท่านนะครับ โดยไม่ได้บอกคนอื่นเนาะ
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
นะครับ ขอบคุณมากครับ คุณนานาคุณฤทัยนะครับ
สู้เอาไว้
สวัสดีนะครับ
นั่นบนสูงฐานเอ๋ย
คุณสังเวยจักรพรรดินะครับคุณวิทยาขอบคุณมากครับนะครับ
เจ้าเอ๋ย
ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มีให้นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายถึงแดนสวรรค์
โอ้ตก
โอ้ยน้อ
ภาพจะได้มุมนี้นะครับ เพราะว่า
ละทานผู้ฟังเอ้ย
แสงนะครับ แสงมุมนี้จะได้นะครับ
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลง
ถ้าไปมุมสดาจะไม่ได้แสงนะครับ แสงก็จะส่องนะครับ อันนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอาจจะเป็นภาพซ้ำเนาะ
ขอให้หงหงใส โรคและภัยอย่ามาตอกมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
ครับอลังการงานสร้างนะครับการรำนะครับ
ยามตายไปให้โลกสาเทวดาก็ได้ยอง
แม่นางรำวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจนะครับให้ดูแลงานรำให้นะครับ
ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวงจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่18มิย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันต ทานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
ใช่ครับ
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเอ
แค่นี้แหละครับ ไปแล้วผมก็จะไปธุระ ครับขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะครับ
ตอนนี้ก็งานรำ
ก็ประมาณนี้
รำสวยงามนะคะ สวยงามเนาะนะคะ หลายหมู่บ้านเลยค่ะนะคะ หลายหมู่บ้านมากๆเลย เดี๋ยวจะมี
สวยงามมากนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้เจ้าภาพนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
FC ทุกท่านเลยนะคะคุณ